ครับ มาถึงขั้นตอนที่เราจะสร้างระนาบอ้างอิงในโมเดลกันนะครับ ซึ่งถามว่าเราจะสร้างระนาบอ้างอิงไปทำไมใช่ไหมครับ ผมจะสร้างขึ้นมาเพื่อ สามารถใส่บันไดได้ ซึ่งสามารถใส่สร้างบันไดได้ในระหว่างชั้นนะครับ ระหว่างชั้น Story หนึ่ง กับ Story สอง นะครับ ซึ่งตรงนี้มีชานพักบันไดอยู่นะครับ ผมจะสร้างระนาบตรงระดับชานพักบันไดตรงนี้นะครับ เพื่อให้สามารถผมผมเนี่ยสามารถวาดพื้นตรงชานพักบันไดนี้ได้นะครับ ซึ่งระดับตรงชานพักบันไดนะครับ อยู่ห่างกับระดับ base ของเราเนี่ยครับ ระดับ base ในโมเดลเนี่ยคือ ศูนย์ ศูนย์ ใช่ไหมครับ ห่างกับระดับ base ตรงนี้ครับ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ ซึ่งผมก็ต้องสร้างระนาบที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ ความสูง สองจุดเจ็ด เมตร จากชั้น base นะครับ ก็ไปที่ในโมเดลเรานะครับ กดที่ edit ครับ กดที่ edit reference plane ครับ ครับ แล้วก็เราจะสร้างที่ระดับบวก สองจุดเจ็ด ใช่ไหมครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ สองจุดเจ็ด ครับ แล้วกด add ครับ กดโอเคครับ ตอนนี้ระนาบที่ระดับ สองจุดเจ็ด เมตรเนี่ย ก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วครับ คราวนี้ผมจะไปดูในระนาบจากมุมมอง elevation นะครับ ผมก็ต้องไปกดที่คำสั่ง set elevation view ครับ ซึ่งปุ่มคำสั่ง set elevation view เนี่ยครับ อยู่ข้างปุ่ม set plan view ครับ คลิกคำสั่ง set elevation view ครับ แล้วก็ในคำสั่ง set elevation view นะครับ จะมีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก A B C พวกนี้ครับ คือชื่อแนว grid line ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าผมเลือก หนึ่ง เนี่ย หมายถึง เราจะเข้าไปมอง elevation view เนี่ย ในแนว grid line หนึ่ง ครับ แต่ในตอนนี้ผมจะเข้าไปดูในแนว elevation ของ grid line A ครับ ผมก็เลือกตรงที่ A ครับ แล้วกดโอเคครับ อ่า ซึ่งตอนนี้จากหน้าแปลนก็เปลี่ยนเป็นหน้า elevation view ครับ สามารถซูมออกมานะครับ เลยใช้ลูกลูกกลิ้งตรงกลางของเมาส์นะครับ ถอยหลังลงมาครับ อ่า ก็จะเห็นตัวอักษรที่เขียนว่า R E F P L คือ reference plane หนึ่ง นั่นเองครับ ที่เราสร้างขึ้นมาครับ